Nissan Teana ตัวนี้ก็จะประมาณ J สามสิบสอง นะครับ J สามสิบสอง ก็ประมาณปี สองพันสี่ จนถึง สองพันหก สองพันเจ็ด โดยประมาณ ชุดหุ้มเบาะแบบโซฟานะครับ ตัดตรงรุ่น งานตัดตรงรุ่นก็จะเป็นแบบนี้ สวยเข้ารูปแบบนี้เลย ไฟฟ้าใช้ได้ตามปกตินะครับ เบาะไฟฟ้า แต่ว่าตัวพลาสติกของตัว เนี้ยเขาจะไม่เหมือนปกตินิดนึง เพราะฉะนั้นเวลาสอดไปแล้วมันเบียดนิดนึงไม่เป็นไร ก็ใช้งานได้ตามปกตินะครับ แบบนี้ อ่า หนังเป็นหนังสังเคราะห์ พี วี ซี เกรดพรีเมียมหนาหนึ่งมิลนะ เสริมใยสังเคราะห์เข้าไป ทำให้ช่วยการนั่งนั่งแล้วนิ่มขึ้นนะครับ เหมาะกับผู้ที่นั่งเบาะเดิมแล้วเจ็บก้นเจ็บหลังนะ ท่านไหนที่ติดปัญหาเรื่องเจ็บก้นเจ็บหลังก็ทักถามมาได้นะครับ มาลองที่หน้าร้าน หลังเบาะมีกระเป๋าให้ทั้งสองข้างนะครับ ข้างนู้นก็มี ข้างหลังจะเป็นแบบนี้นะครับ ในส่วนของเท้าแขนกลาง ติดแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ใช้ได้ตามปกติ หัวหมอนตรงรุ่นนะครับ แบบนี้เลย สีหนังเลือกได้สีได้เลือกได้นะครับ สียอดนิยมของ Teana ก็สีครีมแบบนี้เลย สวยๆแบบนี้ ทักร้านอัลติเมทได้เลยครับ ขอบคุณมากครับ